ซึ่งข้าวสารที่ได้รับ มาจากศิษยานุศิษย์มาจากคณะสงฆ์นะคะแล้วก็เจ้าภาพใจดีเศรษฐีใจบุญนะคะนำมาน้อมถวายแด่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมวชิรสุตาภรณ์เพื่อมอบให้กับหน่วยงานต่างๆค่ะ
ในการบำเพ็ญกุศลอายุวัฒนมงคลในครั้งนี้นะครับ ในส่วนของผู้ปฏิบัติงานด้านศาสนพิธีพิธีการช่วยเหลือนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานพิธีจากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดบุรีรัมย์ได้ร่วมปฏิบัติงานถวายในนามศิษยานุศิษย์ของพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรสุตาภรณ์ในครั้งนี้ครับ
สาธุค่ะลูกเน้น ค่ะ ค่ะแล้วก็ ในส่วนของคณะสงฆ์นะคะศิษยานุศิษย์นะคะก็ได้มาร่วมด้วยช่วยกันสังฆสามัคคีนะคะอาจารย์กรันในการจัดเตรียมความพร้อมเตรียมสถานที่ต่างๆในงานนี้อีกเช่นกันนะคะ
ครับเรียกว่าคณะสงฆ์ท่านเป็นผู้นำบุญโดยแท้จริงนะครับ เนื่องจากการจัดงานหรือว่าการบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลนั้นให้เป็นไปตามหลักธรรมหลักวินัย ก็ต้องอาศัยครูบาอาจารย์คณะสงฆ์เป็นผู้นำและคณะศิษยานุศิษย์ญาติโยมเป็นผู้ตาม วันนี้ทุกท่านได้ร่วมทำบุญตักบาตรได้เห็นเหล่าสามเณรนะครับสามเณรเหล่ากอแห่งสมณะผู้ที่จะสืบทอดพระพุทธศาสนา ผู้ที่จะต่ออายุพระพุทธศาสนาให้เจริญยาวนานยิ่งขึ้น แม้อนาคตจะได้ศึกษาลาเพศไปนะครับ ก็ยังจะเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี เพราะว่าได้เคยผ่านการบวชการศึกษาเล่าเรียนหลักธรรมหลักวินัยมาก่อน ก็จะเป็นผู้ที่จะมีศรัทธามีความอุปถัมภ์นะครับ ต่อวัดวาอารามพระพุทธศาสนาต่อไปอย่างยาวนานนะครับ วันนี้ต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้มาร่วมบุญกับพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรสุตาภรณ์ในวันนี้ขอกราบอนุโมทนาบุญเป็นอย่างสูงครับ
ค่ะและในค่ำคืนนี้นะคะเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะก็ขอเชิญชวนนะคะทุกท่านได้ร่วมในพิธีเจริญพระพุทธมนต์เจริญจิตตภาวนานะคะที่หน้าพระอุโบสถวัดกลางพระอารามหลวงนะคะ ค่ะเพื่อ ถวายแด่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมวชิรสุตาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะอ๋อคุณแม่ มาเอามาก่อนล่ำจะก่อนสิ ก่อนล่ำจะก่อน น้องแหม่มคะ
ค่ะ
ขออนุญาตขอเวลา2 นาทีก่อนลำหนึ่งก่อน
โอ้ยคุณแม่สุดยอดทุกปี
อันนี้นะครับคุณแม่คำหมื่นนะครับหมอลำตอนนี้กำลังดังในโซเชียลมากนะครับ
คุณแม่คำหมื่นก่อนลำหนึ่งกลอนอยู่นี่ละเดี๋ยวนี้เลย น้องการันคะน้องการันคะ
เพราะว่า หมอแคนอุ้มมาถ่ายคลิปคุณแม่ตอนนี้ดั
มาเร็วมาเร็วเดี๋ยวคุณแม่คำหมื่นหนึ่งกลอนค่ะหนึ่งกลอนไพเราะ
งมากเลยครับ